ป๊าป๊าไม่รู้อะว่า
ป๊าป๊าอาแต่ชิงมีบามา
ป๊าป๊าไม่รู้อะค่ะว่า มันเป็นตัวอะไรบ้าง
รถไฟปืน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 
ป้ายไหน ป้ายไหน
ตั้ง
ไฟไหม้ โหอีดอก ก็ไม่แน่นะเว้ย <laughs> ขโมงขนาดนี้ไฟไหม้ใช่ไหม
อืม กลิ่นไฟไหม้เนี่ย
ใช่เหรอ กลิ่นเหมือนลงเจเลยนะ
กลิ่นไฟอ่ะ
มองมองป๊าป๊าหน่อย
อะไรเนี่ย
Baby
เป็นไงบ้าง
มาจะจับ
เจ็บ
จับ
เราต้องทำท่า
ถ้าคืนนี้นอนแล้วก็เอาขาแปะกำแพงไว้อะ
เออยกขาสูงอะ ทำบัตรหายอีกแล้ว
ใคร กูนี่ไงทำบัตรหาย
ไหนบัตรใหม่โชว์บัตรใหม่สิ
บัตร
จะทำหายอีกไหม
นี่ หนูนาได้บัตรคิตตี้อันใหม่เลย สวยด้วย มีเงาเงาด้วย มองผ่านได้เป็นเงาเงาเป็นลุงลุงเลยเห็นไหม อืม ต้องจ่ายเงินให้เราด้วยนะ เราซื้อบัตรใหม่ให้
มึงกระจายตังค์ให้เขา
ผลแรงมากเลย โอ้โห นี่นะ
กินหมดเหรอ
นี่ไม่เล่นนะไม่เล่นนะกินในชามให้หมดก่อน
ในชามยังไม่หมดเลย
ไหน กินให้ป๊าดูสิคะ
เราจะตัก
เนี่ยเอาในชามหนูอะ
กินในชาม
กินแล้วก็หันมาอ้าปากให้ดูสิ
โชว์ฟันให้ป๊าป๊าดู กินก่อนกินแล้วโชว์ฟันให้ป๊าป๊าดู อ่ะ
เพื่อนมามา
เออ
เก็บไปแล้วไม่เมื่อกี้เห็นจ้า
อ่ะหันไปโชว์ป๊าป๊า
ไหน เฮ้ยทำไมมันดำจังเลย <laughs> อ่ะรีบๆดูเข้าไป
ดูดูหน่อย ดู ดูหน่อย
แม่ก็อยากโชว์ แม่อยากโชว์ฟันดำด้วยอ่ะเอาวิ่งโชว์ด้วยเร็ว อ่ะโชว์ฟันดำให้หมดเลยอ่ะ
อะไรนะ
มองอะมองอะ
วิ่งไม่มอง
มาหาพวกคุณ
เฮ้ย โอ้ยปากมันดำจังเลย อามาขอถ่ายก่อนนะ ถ่ายดูว่าเนื้อแบบ
เอาพิซซ่าให้อีถิงกินแล้วกัน
เออ
โอ้ยกินไปแล้วนี่ไงไก่อ่ะ เอากินเม็ดนี่ไก่อ่ะ
อืมดูน่ากินมากเลยอ่ะ มีเดียมเลยอ่ะ
ทำไมไม่มีเพลงกันหนูกินได้ไม่ได้
ยังแดงอยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่พริก
ไปตามไป
เป็นซอสมะเขือ